ตอนนี้ผมเช่นเคยครับในวันนะครับผมก็วันนี้มาอีกแล้วนะครับผมกับทีมโกเรมด้วย monster บ้านๆจริงๆต้องบอกก่อนว่าทีมโกเลมด้วย monster บ้านๆเนี่ยมันสามารถที่จะใช้ได้มากกว่า1ทีมที่ไม่ใช่ทีมนี้ก็ได้นะครับแต่ว่าผมมองว่าทีมเนี้ยค่อนข้างเวลาดีแล้วก็หาง่ายด้วยนะครับผมตำแหน่งของอินุแสงเนี่ยเราสามารถที่จะใช้เป็นตัวของคาวเกิลแสงได้นะครับผมแต่ว่าก่อนอื่นจะไปรับชมขอฝากไว้ด้วยกับสปอนเซอร์ใจดีของเรานะฮะใครที่สนใจเติมเกม Summoners War ราคาถูกนะครับนี่เลยครับ พร้อมเพย์ ลิงก์อยู่ข้างล่างนะจ๊ะแล้วก็ใครที่สนใจในเรื่องการจ้างฟาร์มแล้วก็ทำทีมฟาร์มครับเยี่ยมใหม่เสื้อฟาร์มลิงก์อยู่ข้างล่างเช่นเดียวกันนะครับผมมาเริ่มกันนะครับผมสำหรับทีมโกเรมนะครับผมของผู้เล่นเริ่มต้นนิดต้องบอกก่อนว่า rune ไม่จำเป็นต้องเป็นแบบวันก็ได้เพื่อนๆขอแค่ speed เนี่ยมันเรียง turn ตามที่เราวางไว้ก็คือจบแล้วนะครับผมเริ่มต้น speed ตัวแรกครับแนะนำเป็นตัวของฮาร์ปี้นะครับผมฮาร์ปี้ธาตุลมนะครับ ตัวของฮาร์ปี้ลมเนี่ยเราจะใส่เป็น rune อะไรก็ได้นะเพื่อนๆขอแค่ตัวของฮาร์ปี้ลมมีหน้าที่คือออกเป็นตัวแรกแล้วก็ทำก่อแตกให้ได้แค่นั้นเองนะครับคุณจะใส่เป็น rune อะไรก็ได้แล้วแต่คุณเลยนะครับผมประมาณนั้นแล้วกันเนาะออกเป็นตัวแรกนะครับผมตัวที่2ที่ต้องออกก็คือตัวของ นุนะครับผมอินุธาตุแสงนะครับหรือจะเป็นตัวของคาวเกิลแสงก็ได้หรือจะเป็นอะไรก็ได้ตำแหน่งของตัวอินุเนี่ยเป็นตัวตำแหน่งเกาะแตกก็คือชัวร์แล้วแต่ผมใส่อินุมาเนี่ยหน้าที่ของน้องคือเป็นการถอน buff ด้วยแล้วก็มีการ healing ด้วยนั่นเองนะผมต้องบอกก่อนว่าอินุเองเนี่ยมันค่อนข้างเก่งนะครับผมใครที่แบบมีตัวน้องอยู่ก็สามารถที่จะเอาขึ้น6ดาวได้นะแล้วก็ไม่จำเป็นต้องเอาเวขั้น2ก็ได้นะครับผมอันนี้คือ2ตัวแล้วนะต่อมาครับตัวที่3ครับก็คือตัวของอีฟีดครับอีฟีดมืดอีฟีดมืดเนี่ยเราเล่นเป็น rune อะไรก็ได้นะครับผมเน้นไปทางแบบการทำ speed ตัวที่3นะครับผมก็คือเป็นการ stun นะครับผมแล้วก็เป็นการลบ buff เป็นในตัวนั่นเองครับผมลบ debuff เกาะแตกให้กับเพื่อนเรานะครับผมประมาณนี้แล้วกันนะครับแล้วก็ต่อมาครับผม ตำแหน่งตัวที่4แล้วก็ตัวที่5คุณจะเอาเป็นแมวหรือเป็นตัวของอินูมืดออกก่อนก็ได้แล้วแต่คุณนะครับแต่ว่าผมแนะนำเป็นตัวของแมวธาตุ ลมนะครับแมวลมเนี่ยผมแนะนำ rune เป็นโทสะนะครับกับ rune อะไรก็ได้เซตหนึ่งเน้นไปทาง crit damage หนักๆกับ ATK เยอะๆนั่นเองนะครับผมประมาณนี้แล้วก็ต่อมาก็คืออินูมืดนะครับผมเน้นไปทางการทำ damage แล้วก็ rune damage หนักๆนั่นเองครับ speed ของทีมนี้ขั้นต่ำนะครับอยู่ที่40ขึ้นไปนะครับไม่เชียร์ให้ต่ำกว่านี้ครับถ้าต่ำกว่านี้ค่อนข้างมีโอกาส fail สูงนะครับสำหรับใครที่ยังเสา speed ไม่เต็มผมแนะนำเลยครับว่าพยายามทำ speed ไว้ที่ประมาณแถวๆ60จะดีมากๆนะครับผมถ้าเสา speed ไม่เต็มนะเพราะว่ามันจะทำให้ตัวของการลื่นหรือ turn order ต่างๆเนี่ยมันเป็นอะไรที่ค่อนข้าง smooth พอสมควรนะครับผม ปึ๊บนะครับเกาะแตกแบบนี้ <coughs> ทำไมเราถึงไม่ใช้คาวเกิลแสงอะพี่เพราะว่าตัวของคาวเกิลแสงเองอะหลักๆเลยตัวของน้องอะมันมีโอกาสที่จะมันคือบอสมันมีโอกาสสวนเยอะมากคือ keyword ของการลงตัวของโกเลมเพื่อนๆมันจะต้องอาศัยการตีฮิตน้อยคือเป็นแบบการตีที่ไม่กี่ครั้งนะครับผมซึ่งดังนั้นเนี่ยผมบอกก่อนเลยว่าการที่ใช้คาวเกิลแสงเนี่ยหรือตัวของ ปราณเนี่ย มันทำให้ตัวของโกเลมมันมีโอกาสสวนหรือโอกาสเคาน์เตอร์เวลาโอกาสตัวของเคาน์เตอร์มาเนี่ยมันมีทำให้โอกาสที่เราจะตายจะสูงมากดังนั้นเนี่ยเราต้องใช้ monster ที่มีการทำ damage หรือการตีเนี่ยฮิตน้อยนะครับผมซึ่งตัวก่อแตกถ้าจะเอาเชียร์เลยก็คือตัวของฮาร์ปี้ลมนะครับผมแล้วก็อินุแสงอันนี้ค่อนข้างสำคัญมากๆเลยนั่นเองนะครับผมอ่ะแล้วก็ตัว healing อ่ะตัว healing จะอยู่ในตำแหน่งของ อินุอยู่แล้วนะครับผมซึ่งต้องบอกก่อนเลยว่าตัวของอินุแสงเนี่ยมันค่อนข้างที่จะสารพัดประโยชน์นะครับผมเกาะแตกได้ลบ buff ได้ healing เพิ่มเกรดได้นั่นเองครับค่อนข้างเก่งเลยนั่นเองนะครับผมเห็นไหมมีการ heal แล้วก็เป็นการเพิ่มเกรดด้วยทำให้เราสามารถเข้า turn ได้ค่อนข้างไวขึ้นนั่นเองนะครับผมนี่คือทีมโกเรมนะครับผมที่ มีการประยุกต์ใช้เวลาก็ไม่แย่ครับ1นาทีนะครับผม1นาทีโก1นาที17วิไม่แย่เลยนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียด rune แต่ละช่องกันว่าเอ้ย rune แต่ละช่องรายละเอียดเป็นแบบไหนบ้างนะครับผมเริ่มต้นที่ตัวของฮาร์ปี้ก่อนเลยนะผมฮาร์ปี้ก็ประมาณนี้จะยืนพื้นที่ตัวของ speed กับเลือดค่อนข้างเยอะนะฮะประมาณนี้ฮะ โอเคอยู่นะไม่แย่เลยเนี่ยผมไม่ค่อยได้เสริมด้วยเพื่อนๆเพราะว่าวันไม่ค่อยมี rune กับ rune พวกนี้สักเท่าไหร่นะครับก็เลยไม่ค่อยได้เสริมนั่นเองนะครับผมแล้วก็ต่อมาครับอินุแสงนะไม่ค่อยเสริมเหมือนกันครับเป็น rune แบบนานมากๆนะเพื่อนๆไม่ค่อยได้ใช้น้องครับนานๆทีจะได้หยิบอย่างเคสเนี้ยคือผมไม่ได้เล่นน้องมาแบบโอ้น่าจะเกือบปีแล้วนานมากครับนานมากนี่ rune ยังเป็น rune เก่าอยู่เลย <laughs> rune ยังเป็น rune เก่าอยู่เลยครับผมประมาณนี้นะครับแล้วก็อีฟีดมืดครับอีฟีดมืดประมาณนี้ <coughs> อีฟีดมืดก็นี้เป็นการทำ damage แบบบึ้มบัมเอชาตินะครับผมประมาณนี้นะครับจริงๆทีมนี้มันไม่ได้เป็นทีม basic ขนาดนั้นเพื่อนมันไม่ได้เป็นทีมแบบจะเรียกไงเป็นทีมที่สุดนะเป็นแค่ ทีมที่ผมเชียร์แล้วกันนะครับผมเพราะว่ามันค่อนข้างชัวร์นะครับผ่านชัวร์มากนะครับ ประมาณนี้ครับ ยังเสริมไม่ได้สุดมากครับถ้าเสริมสุดก็น่าจะไปได้ดีกว่านี้นะผม def เยอะมาก def 28% คือถึกไม่ไหวนะผมจริงประมาณนี้ฮะ ประมาณนี้อันนี้สำหรับแมวจะเน้นไปทาง crit damage ค่อนข้างเยอะนะผมแล้วก็ตัวของอินุมืดครับประมาณนี้ อินุมืดครับ อือฮึ อืม อืม อือฮึประมาณนี้ครับสำหรับอินุมืดนะครับก็มาดูกันว่า Turn Order จะเป็นยังไงบ้างนะครับ ก็ลองดูอีกรอบหนึ่งนะฮะไม่จริงๆต้องบอกก่อนว่าทีมนี้ค่อนข้าง safe มากนะเท่าที่ลองฟาร์มมานู่นนั่นนี่โอ้โหแบบ safe แบบ safe ไม่ไหวอ่ะมัน safe มากครับมัน safe มากจริงนะครับ อันนี้ขออนุญาตกินน้ำไปด้วยแล้วกันจิบน้ำไปด้วยแล้วกันเพราะว่าช่วงนี้เจ็บคอ <laughs> เจ็บคอนะใช้เสียงเยอะนะครับ เจ็บคอครับใช้เสียงเยอะมาก จริงๆทีมโกเลมมันก็ทำไม่ได้ยากขนาดนั้นนะเพื่อนๆเพราะว่าไอ้ทีมโกเลมมันต้องการ keyword อยู่แค่ไม่กี่ key ก็คือ1ลบ buff ให้ทันลบ buff เกาะแตกให้ทัน2คือเกาะแตกให้ได้3คือรีบปิดบอสนั่นเองครับไม่ได้มีอะไรยาก keyword มันค่อนข้างง่ายนะผมแต่ว่า ก็มึงพูดได้สิวัน rune แน่นแล้วจริงๆ rune ไม่ต้องแน่นแบบวันก็ได้นะเพื่อนๆแค่ speed turn order ตามที่วันบอกกับเพื่อนๆก็สามารถจบได้แล้วนะมันไม่ได้ยากขนาดนั้นนะครับ อือฮึ เรียบร้อย ไม่ยากไม่ยากเลยไม่ยากเลย easy มากๆสำหรับทีมตัวของโกเลมนั่นเองครับเวลาก็ถือว่าดีนะครับ1นาทีกว่า1นาทีครึ่งเงี้ยก็ไม่ได้แย่นั่นเองครับผมโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ประมาณนี้แล้วกันสำหรับตัวของทีมโกเลมนะครับผมไปแล้วบ๊ายบาย